ออกไม่ดีเลยไม่ตัด หญ้าก็ไม่ถาง
ให้มิด
ตั้งนานอยู่สวนทุเรียนตกลง
ทำไมลูกพี่ลงพื้นที่ มันแปลกไง
สบายดีนะ
จำไป
สบายดี โอ้นี่ไม่ได้เจอกัน6-7 ปีแล้วเลย
ไม่ถึง
ใช่ไหม
มาดูทุกวันมาอยู่ใน TikTok ร้องเพลงอยู่
เอารถ นี่ไม่เอา ไม่แปรรูป
ไม่ใช่ของเราก็ว่าเขาซื้อแล้ว
โอ้ขายไปแล้ว ขาย
ปลูกหลายต้นมาเลย
2,000 กว่า
โอ้
ขายต้นเท่าไหร่
นี่ซื้อที่ดิน 208,000
เอาซื้อใหม่ล่ะ
ซื้อพอดีไปกู้เงินที่ธนาคาร
อ๋อแล้วเนี่ย ขายต้นเท่าไหร่เนี่ย
ถึงว่าเราก็ซื้อที่ดินเปล่า
อ๋อ
ว่าไม่อะไรก็เจ้าของเดินก็ถมหมดแล้ว
แต่เขาไม่มาตัดนะ เอาโอเคสบายดีนะ
ครับ <laughs> มาดูใน TikTok ทุกคืนเลยสบายดีก็ว่า
ปลาเยอะไหมปลา อ๋อนี่เอาข้าวมาส่งเหรอ
เออ
โอ้ทำไมอยู่คนเดียวแล้วนี่ของใคร
ของผม
ของผมเหรอ ขาเป็นไรฮะ
ขา
หมดแรง
หมดแรง
อ๋อขาไม่ดีนะ
ครับ
อยู่ท่านอยู่คนเดียวเหรอ
อยู่สี่คนไปตัดยาง
ตัดยางหมดแล้ว
ครับ
<laughs> ท่านชื่ออะไรนะ
เจนี่
นามสกุล
นิทอง
นิทอง
ครับ
อ๋อ มีลูกชายไปอยู่แถวนราธิวาสไหม
ฮะ
มีลูกชายอยู่นราธิวาส
ไม่ไปไหนเลยที่ใช่ที่บ้าน
อยู่ครบคนนะ
ครับ
อ่า อยู่คนเดียวเหรอตอนนี้น่ะไป เดินได้ไหม
ได้เดินไปวันนี้เลย
อ๋อ ตอนนี้ลูกภรรยาล่ะ
ฮะ
ภรรยา
ภรรยาไปตัดยางอ่ะ
อ๋อภรรยาตัดยาง
ครับกับลูกผู้หญิง
ลูกผู้หญิงตัดยาง
ตัดยาง
แล้วใครอีกครับ
มันมีแล้ว
อ๋อเหรอ
เออ
อยู่กัน3 คนเหรอ
สี่คน ผู้หญิงรอง
ลูกไปตัดยางหมด
ครับ
ลูกเมีย
ลูกเมีย
โอเค โอเคนะ
ครับ
ครับ
มีไปไหน
เดินไปเรื่อย
ครับ
เดินไปเยี่ยมพี่น้องไปเยี่ยมไปเยียน
ครับ
เดี๋ยววันหลังจะมาไปเยี่ยมนะ
ครับ
วันหลังจะหาของมาฝากด้วย ครับครับบอกว่ามัน อยู่ต้นไม้แถวนี้เหรอ ดูที่ข้ามได้ไหม มีทางข้ามไหม
ขึ้นต้นไม้เหรอ
นะ
โร่เว้ย
นี่อยู่เมืองนอนหลับอ่ะ
นั่งโร่โป้ย
หางหรือคอนะ อ๋อ
เมื่อคืนเมื่อวานเก่งแต่หาง ตัวใหญ่อะ ลองดูได้ผมดู
มัน
เชื่อไหมว่ามัน
หดมันหด จะข้ามไปดู ออกซอยนั่นเลย ดูวันนี้ใช่ส่วน
ใครจะไปรู้เดี๋ยวหมวดไปยกดูอาจจะติดปรากฏมันสัก ไม่รู้ก็ได้
ถึงเวลาจริงแล้ว กุญแจเปิดได้ไหมเนี่ย
ขึ้นไม่ว่านี่มันไกลๆมันเอานี่ออก
นะ
ได้หลายกิโล
ครับ วันนี้นะครับ ตำรวจปฏิบัติการพิเศษ ชุดศิลาของอำเภอกระเพาะนะครับ ตำรวจ กระเพาะ มาทำพื้นที่ปลอดภัยเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ บรรยากาศเช้าๆนะครับด้านหลังก็คือ เทือกเขาบูโดนะครับ มองเห็นไหมครับ ก็อดจะย้ำเตือนไม่ได้อีกครั้งหนึ่ง สำหรับ หนุ่มๆหนุ่มแก่หนุ่มอ่อนนะครับหรือ สาว สาวน้อยสาวใหญ่นะครับ ยังมีถูก หลอกลวงอยู่เช่นเดิมนะครับ เรียกว่า หลอกให้หลง หลอกให้รักแล้วก็หลอกให้โอนเงินนะครับ มีสาวสวยท่านหนึ่งนะครับ เพิ่งมาแจ้งความร้องทุกข์ กับตำรวจเรานะครับ โดย บอกข้อเท็จจริงก็คือ มีมิจฉาชีพนะครับ แรกๆก็ไม่รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับเป็นหนุ่มหล่อตำรวจหนุ่มหล่อนะครับ ทักทาย มาทาง Facebook หลังจากนั้นก็ ทักทายพูดคุยกัน ทางไลน์ จนสาวสวยท่านนี้นะครับ ชื่อว่าหนุ่มหล่อ ตำรวจหนุ่มหล่อท่านนั้นเนี่ยก็คือ จะเป็นแฟนจริงๆนะครับ คุยกันประมาณ15วัน ทางไลน์นะครับ โปรไฟล์ ตำรวจหนุ่มรูปหล่อฐานะดี การงานดี ได้รับโล่รางวัลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติหลายใบนะครับในภาพนะครับ จริงๆแล้ว คนที่พูดคุยกับผู้เสียหายท่านนี้ไม่ใช่ นายตำรวจท่านนั้นเลยเป็นมิจฉาชีพนะครับ พูดคุยกันเรื่อยๆนะครับ จนสาวสวยท่านนี้ผู้เสียหายนะครับ หลงคารม หลังจากนั้นนะครับมิจฉาชีพก็ชักชวนให้ลงทุน แรกๆก็ลงทุน คนละครึ่งนะครับ คนละครึ่งก่อน ลงทุน คนละ50,000หลังจากนั้นก็ได้กำไร หนุ่มหล่อใจดีครับ บอกว่าได้กำไร 1,000 นี่ ได้กำไร 10,000 นี่ ให้ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงเลย คราวนี้ครับ ลงทุนเยอะขึ้นนะครับ หลักล้านนะครับ ท้ายที่สุด พอจะขอเบิกคืน เบิกเงินคืนนะครับ ไม่ได้เลยนั่นคือมิจฉาชีพ ที่แฝงตัวมากับออนไลน์ ใช้โปรไฟล์หล่อๆฐานะดีการงานดี มาหลอก ผู้หญิงผู้เสียหายนะครับก็เช่นเดียวกันครับ มีผู้เสียหายเป็นผู้ชาย เป็นข้าราชการด้วยนะครับแต่ท่านโสด ท่านก็พูดคุยกับสาวสวยที่ติดต่อมาทางโซเชียลเหมือนกัน ท่านก็คิดว่าแน่แล้วล่ะ จะเป็นคู่ชีวิต จนมิจฉาชีพ เชื่อว่าหลงแล้วรักแล้วก็ชักชวนลงทุน เป็นกองทุนชีวิตร่วมกันนะครับฝ่ายหญิงมิจฉาชีพนี่โอโลมปฏิโลม ลงทุนหลักแสน ท้ายที่สุดหลักล้านครับ ท่านต้องสูญเสียเงินหลักล้าน นะครับนี่คือหลอกให้หลงหลอกให้รักแล้วก็ชักชวนลงทุน ซึ่งเป็นหนึ่งในกลวิธีของคนร้ายนะครับ อย่าลืมนะครับกลวิธีของคนร้ายก็คือหนึ่งหลอกให้กลัว หลอกให้โลภนี่หลอกให้หลงนะครับ หลอกให้กลัวก็เป็นเจ้าที่ หลอกเป็นเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ป้องกันปราบปรามยาเสพติด เจ้าที่ปปง การฟอกเงินนะครับ บอกว่าท่านกระทำผิดกฎหมาย ใช้เงินผิดกฎหมาย จะช่วยเหลือ เบื้องต้นก็ให้โอนเงินไปตรวจสอบก่อน อย่าหลงเชื่อนะครับ หลอกให้โลภก็ชักชวนลงทุนครับ ลงทุนน้อยๆระยะเวลาสั้นๆ ได้กำไรสูงๆ ไม่มีจริงนะครับ ถ้ามีจริง เขาไม่มาชวนเราหรอกครับ ซึ่งเราเป็นคนแปลกหน้านะครับ เขาไม่ชวนเรา เขาทำเองแล้ว ในหมู่ญาติเขานะครับ ฝากไว้นะครับ หลอกให้กลัว หลอกให้โลภหลอกให้หลง ต้องไม่เชื่อ ไม่โอนครับ สวัสดีครับ
เอาดูเป็นเอา
ปัดลาวปัดลาว ดูแล้วมันไม่ยืน
ดาราเดียว
ซื้อก็ไม่อาย ผมไปซื้อวัวตายเลยแต่มันเดือน มันซื้อ
โอ้ลองกองเยอะเลยเนี่ย ไม่มีใครกินเหรอ พ่อ
คุณพ่อไปกรีดยางค่ะ
เอาละกินที่ไหนครับ
ภูเขา
บนเขานะกรีดยางเราหรือกรีดยาง
ของเขาเหมือนกัน
เลอ อ๋อ อยู่ป.ไหนแล้วลูก คนที่ป.5 แล้วคนนี้
คนเล็กป.1ค่ะ
โรงเรียนกรุวีนี่เหรอ เอาบ้านเดิมอยู่ที่ไหน
ยะหริ่งค่ะ
บ้านเดิมอยู่ยะริง
ค่ะ
มาอยู่นี่นานหรือยัง
มาอยู่นี่มาทำงานที่นี่เลยค่ะ
โอ้มาตลอดนะขอบคุณมากนะ
ค่ะ
ตำรวจก็เดินไปเยี่ยมเยียนทั่วๆไปนะครับครับผม
ค่ะ
โอเคลูกนะ
ค่ะ
โตขึ้นเป็นตำรวจลูกนะ เป็นตำรวจนะ ต้องเรียนหนังสือเก่งๆนะโอเคนะ ตอนนั้น โอ้นี่ลองกอง